ชาวเน็ตรับไม่ได้ เน็ตไอดอลสาวสองตบหน้าหนูรัตน์พร้อมให้ดมแท่งโม กลายเป็นดราม่าร้อนฉ่ากรณีหมวยโซฮอตเน็ตไอดอลสาวประเภท 2 ไลฟ์แต่งหน้ากับหนูรัตน์ธิดาพร ชาวคูเวียง โดยตลอดทั้งคลิปผ่านสายตาแฟนคลับ และชาวออนไลน์ทั่วไป ต่างข้อสังเกตถึงพฤติกรรมที่หนูรัตน์โดนกระทำ เช่น ล้อเลียนเจ้าตัวถึงกับร้องไห้กลางไลฟ์ รวมถึงวิธีการรองพื้น ที่หมวยใช้ฝ่ามือตบลงไปที่หน้าของหนูรัตน์และพฤติกรรมสุดท้ายที่ทำให้แฮชแท็กติด Save หนูรัตน์ ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง นั่นก็คือการที่หมวยโซฮอตยื่นแท่งโม คืออุปกรณ์ที่ใช้สำหรับสอดเข้าไปในอวัยวะเพศที่เพิ่งแปลงเพศมา หลังจากดราม่าม้วนตีเข้าบ้าน หมวยโซฮอตตัดสินใจลบคลิปดังกล่าวออกจาก Facebook ส่วนตัว พร้อมกล่าวคำขอโทษ ระบุตนทำงานกับหนูรัตน์มานาน รู้นิสัยใจคอกันดี ส่วนตัวไม่โกรธเกลียดอะไรหนูรัตน์เอ็นดูด้วยซ้ำ